สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อยในย่านวัวลายเชียงใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมกับอาหารอร่อยๆ บรรยากาศชิลๆ ที่ทำให้คุณไม่อยากกลับบ้าน แต่จะมีร้านไหนที่เด็ดจนได้อันดับหนึ่ง ต้องติดตามจนจบนะครับ
ร้านอันดับ สิบ ในย่านนี้ที่เราจะพาทุกคนไปชิมคือ โรงแรมติล้านนาริเวอร์ไซด์สปารีสอร์ทเชียงใหม่ที่นี่ มีบรรยากาศสุดชิลติดริมแม่น้ำปิง คุณจะได้สัมผัสกับความสงบและร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ รอบๆโรงแรม และที่สำคัญคือ ห้องอาหารที่ตั้งอยู่ริมน้ำ เหมาะสำหรับนั่งชิลท่ามกลางวิว สุดอลังการ พร้อมสระว่ายน้ำใหญ่โตให้คุณได้ผ่อนคลายแบบสุดๆ อาหาร เช้าที่นี่มีหลากหลายเมนูให้เลือกสรร แม้ว่าจะไม่ได้ว้าวมากนัก แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการเติมพลังในวันใหม่ คงต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่พักที่คุ้มค่ากับราคา แถมพนักงานก็ดูแลอย่างดี พอมาแล้วไม่อยากกลับเลยล่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เก้า B Sam Cook Home สิบหก เป็นร้านที่ไม่ควรพลาด ที่นี่เป็นจุดหมายสำหรับคนรักอาหารฟินๆ ที่มีความใส่ใจในทุกรายละเอียด เริ่มต้นตั้งแต่การต้อนรับที่อบอุ่นไปจนถึงการบริการที่น่าประทับใจ เชฟใจดี มีเมนูพิเศษให้ลอง และถ้าคุณไม่อิ่มสามารถขอเพิ่มได้ อาหารที่นี่จัดเป็นฟูลคอร์สสุดหรู มีทั้งปอเปี๊ยะปูครีมชีส ต้มยำกุ้ง และซี่โครงหมูอบ ที่ไม่ใช่จานเล็กๆแบบที่อื่น แถมยังมีของขวัญและไอศกรีม แสนอร่อยให้กลับบ้านอีกด้วย บรรยากาศน่ารักตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงาม จนทำให้คุณต้องหวนกลับมาที่นี่อีกแน่นอน ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์อาหารที่น่าตื่นตาตื่นจา ตื่นใจ พร้อมความใจดีที่เกินคาดที่นี่คือคำตอบค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ แปด ในย่านนี้ต้องยกให้โบ๊ทเบเกอรี่ที่เป็นตำนานของเชียงใหม่ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บอกเลยว่า ทุกคำที่ทานเข้าไป คือความอร่อยที่คุ้นเคย ข้าวผัดน้ำพริกตาแดงสุดคลาสสิก ข้าวหมูทอดที่กรอบนอกนุ่มใน และไม่พลาดกับคุกกี้ฟลอเรนตินที่อร่อยจนลืมถ่ายรูป บรรยากาศโบราณสบายๆ ชวนให้คุณนั่งเพลินพร้อมเบเกอรี่ที่ทำสดใหม่ทุกวันมีทั้งขนมปังฟักทอง และซาลาเปาไส้หมู ที่ใครได้ลองก็ต้องติดใจ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวรอนานบริการดีและมีที่จอดรถสะดวกสบาย ถ้ามีร้านอร่อย ไม่ว่าจะลึกแค่ไหน จะลับแค่ไหน Aroi LukLub จะพาคุณไปชิม
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เจ็ด โจ๊กต้นพยอม อยู่ในย่านที่คนแน่นขนาด จนบางครั้งต้องยืนรอคิว ร้านนี้ดั้งเดิมเปิดมากกว่า สี่สิบ ปีมีเมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาดอย่าง โจ๊กหมู รสชาติกลม กล่อมข้าวข้นเนียนหมูเด้งอร่อย นอกจากนี้ยังมีต้มเลือดหมู และข้าวต้มปลาให้เลือกอีกเพียบ บริการรวดเร็วทันใจ ทำให้ทุกคนได้อิ่มอร่อยไม่ถึงนาที เต้าหู้ทอด กรอบนอกนุ่มในพร้อมน้ำจิ้มถั่ว ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องลอง ส่วนปาท่องโก๋ก็กรอบนอกนุ่ม ในจิ้มสังขยาข้นๆอร่อยดี นอกจากนี้ยังมีภาพคนดังแปะเต็มร้าน เพิ่มบรรยากาศให้ feel เก๋ๆไปอีก ถ้าใครมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาลองชิมกันนะคะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก ในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาดคือ The Duke's Ping River ค่ะ ร้านอาหารสไตล์อเมริกันที่รอให้คุณมาสัมผัสกับเมนูหลากหลายที่คัดสรรมาอย่างดี พิซซ่า แป้งบางกรอบอบด้วยเตาถ่าน กลิ่นหอมฉุยและเครื่องแน่นจัดเต็ม ส่วนซี่โครงหมูอบนั้น นุ่มชุ่มลิ้นมาก บอกเลยว่าทานแล้วต้องร้องขออีกจานแน่นอน นอกจากนี้ยังมีสลัดผักสดน้ำซอสอร่อย ช่วยเพิ่มความสดชื่น หรือจะเลือกของหวานอย่างชีสเค้กที่ละมุนใจ บรรยากาศหรูหรา และบริการที่สุภาพ จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแขกคนพิเศษ ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ใครที่รักอาหารตะวันตก และพิซซ่าอร่อยๆ ต้องรีบมาลองรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ ห้า ที่เราจะพาทุกคนไปชิมกันวันนี้ คือ ภัตตาคารเจียทงเฮง ซึ่งไม่แปลกใจเลย ที่มีคนยกให้เป็นร้านยอดนิยมในเชียงใหม่ เพราะที่นี่เสิร์ฟอาหารจีนอร่อยในราคาที่เหมาะสมมากๆ แถมพนักงานบริการดีๆ ยิ้มแย้มเป็นมิตรตลอดทั้งร้าน รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ที่มารวมตัวกันที่นี่ เมนูเด็ดที่ต้องลอง มีตั้งแต่หูฉลามไปจนถึงข้าวผัดปู รสชาติอร่อย จนต้องกลับมาซ้ำแน่นอน แถมที่นั่งกว้างขวาง สะดวกสบายใกล้เซ็นทรัลเชียงใหม่ เหมาะมากสำหรับการมาสังสรรค์กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง หากคุณได้มีโอกาสมาเชียงใหม่ อย่าลืมแวะเวียนมาที่ร้านนี้นะคะ รับรองว่าจะรู้สึกถึงความอร่อยที่ลึกลับ และเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ สี่ ในย่านเชียงใหม่ ที่คุณต้องไม่พลาด อนันตราเชียงใหม่ รีสอร์ท เป็นสวรรค์ของคนรักอาหารอร่อย และบรรยากาศสุดชิล โดยเฉพาะ Afternoon Tea ที่พาคุณล่องเรือไปตามแม่น้ำปิง พร้อมเสิร์ฟเมนูจานเด็ดที่อร่อย จนต้องร้องขออีกชุด จากขนมจีบกุ้งนึ่งทรัฟเฟิล สโคนเนยนุ่มที่เสิร์ฟพร้อมแยมมะพร้าว ถึงมูสเผือกแสนละมุนทุกคำ คือความสุข บริการจากพนักงานน่ารักทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในครอบครัว และวิวสวยๆของสระน้ำก็เรียกว่าต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ถ้าคุณมีโอกาสมาที่นี่ รับรองว่าจะได้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และอิ่มอร่อยจนต้องกลับมาอีกครั้ง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามที่คุณไม่ควรพลาดในย่านนี้ คือ ร้านอาหารกาแล ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาในเชียงใหม่ บรรยากาศที่นี่สวยงามมาก มีดอกไม้เมืองหนาว หลากสีสันรอบร้าน ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยปัง โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน ที่มีไฟส่องสว่างให้ความรู้สึกโรแมนติกสุดๆ นั่งรับลมเย็นสบายริมสระน้ำที่มีปลาตัวใหญ่แหวกว่ายไปมา สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยทีเดียว อาหารที่นี่มีรสชาติกลางๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบรสจัด แต่เชื่อเถอะว่าความสวยงามของร้านก็ทำให้คุณลืมเรื่องรสชาติไปได้อย่างแน่นอน พนักงานบริการดีเยี่ยมและยิ้มแย้มตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวว่าหาที่จอดรถไม่ได้ เพราะมีที่จอดสะดวกสบายใกล้ๆแค่คุณเตรียมตัว สวยๆมา ถ่ายรูปกับดอกไม้ แล้วแชร์ความงามนี้ให้เพื่อนๆดูรับรองว่าไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ที่ต้องไปลองคือ ร้านอาหารสามเสนวิลล่าริมปิง บรรยากาศดีเหมาะสำหรับทุกวัย เพราะนอกจากจะได้สัมผัสวิวสวยริมแม่น้ำปิง ยังได้พบกับเมนูอร่อยมากมาย ที่ทำให้ต้องร้องว้าว ทุกจานวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแกงเลียงเข้มข้นหอมกรุ่น หรือเมี่ยงปลากระพงที่จัดเต็มเครื่องแน่น ๆ พร้อมบริการจากพนักงานที่น่ารักและเป็นกันเอง ทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจ ไม่ต้องพูดถึงเบียร์วุ้น ยิ่งดื่มยิ่งฟิน แนะนำให้พาเพื่อน หรือครอบครัวมาที่นี่ รับรองว่าได้ความสุขกลับบ้านแบบเต็มๆ หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้ว
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาด คือเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ที่มีความสะดวกสบายในการเดินทาง และสินค้าหลากหลายประเภทให้เลือกสรร โดยเฉพาะโซนอาหารที่อัดแน่นไปด้วยความอร่อยจากอาหารพื้นล้านนา สัมผัสบรรยากาศเย็นฉ่ำพร้อมลิ้มลองเมนูเด็ดที่มีให้เลือกมากมาย แค่เดินเข้าไปก็รู้สึกได้ถึงความคึกคักของลูกค้าที่จอดรถกว้างขวางทำให้การมาเยือนเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณเป็นคนรักอาหารล่ะ ก็ต้องลองร้าน Smash Daddy Burger ฟู้ดทรัค ที่บอกเลยว่าชิ้นเดียวไม่พอ มาที่นี่แล้วรับรองได้ว่า อิ่มอร่อยจนต้องกลับมาอีกแน่นอน
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร